เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอเลเวล10แบบใส่ลิ้นหลินกันนะครับโอ้โหทุกคนดูดิโอ้ย แฟตเลือด10หลอดฟินิกแมนเลือด19หลอดลิ้นหลินเลือด9หลอดโคตรสุดนะครับทุกคนคอเวล10อย่างเอาอ่ะโหดจัดอ่ะแบบเลือดอย่างเยอะสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Nnext นั่นเองนะครับก็อย่างที่ต้นคลิปเราได้ดูไปนะครับก็คือเราได้ทำการ ทะลวงนะครับคอโบลอสเลเวล10มาเป็นที่เรียบร้อยนะเรียกได้ว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยดีกว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ทำคอเวล10เพราะว่าผมมันสุดยอดอยู่แล้วเรื่องโม้เนี่ยผมสุดยอดอยู่แล้วอ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของคอโบลอสกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับส่ง Nnext ของเราไป2ล้าน sub ด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับมา นี่นะครับก็เป็นคอเลเวล10นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลดแทบทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถของแต่ละเลเวลก่อนนะครับมันเริ่มที่เลเวล1ก่อนนะครับเลเวล1นี่เห็นปะ มันจะเพิ่มเลือดตัวละคร3ตัวหน้านี่ครับ 80% 3รอบนี่ครับ 80% 3รอบนะครับจำไว้นะครับแล้วก็มาดูคอเลเวล4นะครับจะเพิ่มอยู่ที่ 120% นะครับ3รอบเหมือนกันนะและเลเวลสุดท้ายนะครับเลเวล10ที่เราเพิ่งทำมานะครับจะอยู่ที่120เหมือนกันนะครับแต่จาก3รอบนะครับจะเป็น5รอบนะจาก3รอบจะเป็น5รอบนะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับที่เรายังทำไม่ได้นะครับจะอยู่ที่ 150% 5รอบเลยนะครับถือว่าโกงจัดแล้วก็ยื้อได้นานมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดทีมแล้วก็ไปใส่กันนะครับมาดูนะว่าคอเนี่ย มันจะโหดขนาดไหน เราก็กดไปที่จัดทีมก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นที่เลเวล1นะครับเอาแบบไม่มี ลิ้นหลินแล้วก็ไม่มีรูนเขียวนะครับทุกคนมาดูกันแบบธรรมดาก่อนนะว่าเลือด3ตัวหน้าของเราเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาลองกับคนดูนะครับ ฟึบ ลองกับใครดีนะฮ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 ะเอาคนที่ไม่มี buff speed เนี่ยเพราะว่าถ้าเขามี buff speed เมื่อไหร่นะ มันจะเห็นไม่ชัดมันจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าทีมมันจะขยับไปขยับมานะครับต่อให้เราไม่กด auto ก็ตามนะเดี๋ยวเราไปหาคนที่ไม่มีตัว speed ก่อนนะครับใจเย็นนะครับ ฟืบซิกเซอร์ซิกเซอร์ใส่ทีมอะไรซิกเซอร์ซิกเซอร์มีคิงไงเราไปดูกับเดกุด้วย เดกุก็มีไง อันนี้ก็มีไงบีนล่ะ บีนใส่ทีมอะไรโอ้โหบีนก็มีแฟตนะครับบันบันน่ะ บันบันก็มีโซนิกนะครับเชนซอ ทำไมเซิร์ฟนี้เขาใส่ทีมเต็มกันหมดเลยวะ เมลิโอดัสอ่ะ เมลิโอดัสเมลิโอดัสนี่ได้นะครับได้นะอ่ะเรากดดวลไปเลยนะครับมาดูกันที่คอเลเวล4ก่อนนะครับว่ามันเลือดขาวอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ฟืบเข้ามานะโบะเข้าไปเมริโอดัสนี่มาดูเลือดขาวที่3ตัวหน้าก่อนนะครับโบะเข้าไป ฟึบ แฟดอยู่ที่6นี่ครับแล้วก็แทงท็อปอยู่ที่5หลอดนะครับเกือบ6หลอดนะครับแล้วก็ฟินิกแมนอยู่ที่10หลอดนะครับส่วนตัวละครแถวหลังอยู่ที่4หลอดหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีริวเป็นจักรพรรดิเด็กหรือว่าโบลอนเนี่ยก็คือคอเลเวล1เนี่ยมันจะเพิ่มแค่3ตัวหน้าเท่านั้นนะครับก็คือแฟด6แทงท็อป5นะครับแล้วก็ฟีนิกแมน10หลอดนะครับแต่เกือบ11หลอดนะแทงท็อปก็เกือบเป็น6หลอดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของคอเลเวล4บ้างนะครับฟึบ แล้วก็มาที่หน้าทีมนี้ครับว่าเลือดมันเพิ่มเยอะขนาดไหนจัดไปที่คอเลเวล4โบตอนนี้มันคอเลเวล4แล้วนะครับฟึบแล้วก็ไปหาเมลิโอดัสเหมือนเดิมนะเมลิโอดัสเมลิโอดัส ฟึบเข้ามาแล้วก็กดดวลเหมือนเดิมนะครับมาดูข้อแตกต่างระหว่างเลเวล1และเลเวล4นะครับว่าเลือดขาวเนี่ยมันเพิ่มมาเยอะขนาดไหนนะครับแต่จำนวน turn เท่ากันนะครับก็คือเพิ่มแค่3 turn เหมือนเดิมนะครับฟึบโบะเข้าไป บาบ มานี่นะครับตัวละครแถวหลังยังเป็น4หลอดเหมือนเดิมนะครับแต่แฟลชประกายแสงนะจาก5หลอดนะครับเป็น6หลอดนะครับแทงท็อปก็เป็น6หลอดนะครับส่วนฟินิกแมนนะครับจาก10หลอดเป็น11หลอดเกือบ12หลอดนะครับเหลืออีกนิดนึงขาดอีกปิดหนึ่งเนี่ยจะเป็น12หลอดนะครับอ่ะเลเวล4ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเลเวลสุดท้ายเลเวล10ที่เราเพิ่งทำมาเองนะครับว่ามันโหดขนาดไหนมาดูกันเลยนะครับฟืบได้เวลาแล้วนะครับจัดทีมแล้วก็เปลี่ยนเป็นคอเลเวล10แล้วกดใช้โบเข้าไปนี่ มันจะเท่าเดิมหรือมันจะเพิ่มไหมลองมาดูนี่ครับ เมลิโอดัสฟืบ แล้วก็ ดวลเลยโอ้โอมา ฝืบเข้าไปครับฟึบหลอดเต็มครับแล้วก็เข้าสู่สนามครับวาบเข้ามา วาบ ฟึบเริ่มต่อสู้แล้วก็บัฟลูโลมาฟับโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเข้าไปครับเกาะอมตะฟึบโบ๊ะบ้า เลื่อนมาแล้วครับนี่ครับก็6หลอดนะครับเหมือนเดิมนะแทงท็อปก็6นะครับฟีนิกแมนก็11เนี่ยส่วนตัวหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับจาก10หลอดเอ้ยจาก4หลอดพูดผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับจาก4หลอดนะครับกลายเป็น6หลอดนะเพิ่มมา2หลอดก็ถือว่ายื้อได้นานขึ้นเนี่ยก็6หลอด6หลอดฟินิกแมน11เนี่ยแล้วก็3ตัวหลังนะครับซุยริวจักรพรรดิเด็กแล้วก็โบลอยก็เป็น6หลอดนะครับถือว่าดีนะในส่วนของเลเวล10นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับไปใส่ rune เขียวนะไปใช้ rune เขียวนะครับมาดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นไหมนะ ฟึบแล้วก็มากดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น rune เขียวฟึบแล้วกดใช้นะครับฟึบฟึบแล้วก็ไปหาเมลิโอดัสเหมือนเดิมนะครับฟึบ อ่ะมาที่เมลิโอดัสฟึบแล้วกดดวลเข้าไปฟ้าบโบดูนะครับถ้าเราใช้ rune เขียวนะแต่จริงๆ rune เขียวอ่ะถ้าจะให้มันเพิ่มทั้งทีมนะครับต้องเป็นเลเวล3นะ rune เขียวเลเวล3เนี่ยมันจะทำให้เลือดขาวทั้งทีมเพิ่มขึ้นนะครับทั้งทีมนะแต่ว่าเลเวล1เลเวล2เนี่ยมันจะอยู่ที่3ตัวหน้าเห็นไหมอ่ะก็จากแฟตเนี่ย6หลอดก็กลายเป็น7เนี่ยแทงท็อปก็เป็น7เนี่ยแล้วก็ฟินิกแมนนะครับจาก11กลายเป็น13นะครับเกือบ14หลอดเลยนะส่วน3ตัวหลังนะครับยังอยู่ที่เท่าเดิมนะครับก็คือ6หลอดนะครับมีแค่แฟตประกายแสงแทงท็อปแล้วก็ฟินิกแมนนะครับที่เพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปใส่ลินหลินดูนะครับว่า มันจะเพิ่มแบบ ก้าวกระโดดไหมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปที่จัดทีมแล้วไปหาลินหลินก่อนนะครับ ชืบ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 อ่ะนี่นะครับลินหลินนะผมจะมาแทนจักรพรรดิเด็กไปเลยนะครับก็ ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับก็เมื่อกี้ตัวละครแถวหลังจะอยู่ที่6ใช่ไหมอยู่ที่6หลอดใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาลินหลินมายืนหน้าดีกว่ามันจะได้แบบแจ๋วๆ เอามายืนหน้าแทนแทงท็อปแล้วกันโอเคไปแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเลือดฟินิกแมนเมื่อกี้เหมือนว่าจะเห็นเลือดฟินิกแมนเยอะที่สุดนะครับเป็น13หลอดใช่ไหมเดี๋ยวมาดูนะครับถ้าเราใส่ลินหลินเข้าไปแล้วเนี่ยเลือดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฟึบแล้วกดดวลไปเลยนะครับฟึบเข้าไป หลอดเต็มนะครับ มาตอนนี้ได้เวลาเปิดสนามแล้วนะครับฟึบ โบเข้าไป ตอนนี้เราใส่หลินหลินกับ rune เขียวเข้าไปเนี่ยมาดูว่ามันสุดขนาดไหนฟึบโอ้โห แฟดประกายแสงครับจาก7หลอดครับกลายเป็น10หลอดหลินหลินเป็น9นะครับเกือบ10หลอดนะครับเหลือ นิดเดียวนะครับ10หลอดฟินิกแมน19หลอดครับเกือบ20หลอดขาดอีกครึ่งนึงนะครับ ฟินิกแมนเกือบ20หลอดโอ้โหแบบนี้ทั้งวันยังได้นะครับแล้วก็ตัวละครแถวหลังนะครับจาก6หลอดกลายเป็น8หลอดนะครับซุยริวแทงท็อปแล้วก็โบรอสนะครับก็เป็น8หลอดมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดวลเลยนะครับมาดูกันว่ามันจะเพิ่มเลือดขาวเนี่ย5 turn จริงไหมไป ฟึบนี่ครับมาเปิดมาที่แฟลประกายแสงแล้วครับโบ ulti เข้าไป7 ล้าน 1ครับ แล้วก็มาต่อเลยครับนี่ครับมาไอ้จอยต่อยครับโบเข้าไปครับโบเข้าไป2ตัวเกือบตายเนี่ยครับแล้วแฟลประกายแสงก็มาอีกทีหนึ่งนะครับฟึบเข้าไปนะครับตอนนี้ก็บองเหล็กล่วงแล้วนะครับแล้วก็หลินหลินต่อยเข้าไปเนี่ยครับที่โบลอสแล้วก็ซุยริวก็ต่อยเข้าไปครับโบเข้าไปครับแล้วก็แทงท็อปปลาสวนเข้าไปนะครับเป็นการไล่ ulti หูนี่ขนาดเป็นการไล่ ulti นะโดนไป23ล้านนะปลาสวนกลับมาจากฝั่งของเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็เมทัลไนท์บินขึ้นฟ้ายิงขีปนาวุธลงมาด้านล่างนะครับบุกบักบุกบักบุกบักเข้ามา11ล้านเนี่ยตอนนี้ stun ไป3ตัวเนี่ยแล้วก็ทัศมุกิไล่โจมตีเนี่ยแต่เขาไม่มีอาวุธเฉพาะเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะมันสกัดล่วงไปครับซุยริวของเราเหยียบหน้าหนึ่งทีครับหูยต่อยเข้าไป162ล้านครับแถวหน้าล่วงนะครับต่อยไปอีก138ล้านเรียบร้อย one turn ไหมครับไม่ยังไม่ one turn เนี่ยกระบองเหล็กลุกมาปั่นก่อนนะครับแล้วก็ปั่นอีกทีเนี่ยฟึบฟึบแต่เราเหนียวจัดแนวแทบไม่รู้สึกเลยนะแล้วก็เมลสกัดฝั่งตรงข้ามลุกมาชุบครับโบ ulti มา24ล้านครับแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่มาไอ้จอยต่อยมาที่ซุยริวครับซุยริวเลือดเรามี14หลอดครับเหนียวจัดแนบแล้วก็ เกิดมาใหม่นะครับหลินหลินตีธรรมดาไปที่กระบองเหล็กนะครับแล้วก็ทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามนะครับไล่ ulti มานะครับแล้วก็เด้งเลือดไปหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเด้งเลือดก็จริงครับแต่ว่าไม่มีเลือดนะครับแล้วก็ฟุบุกิมาซ้ำต่อนะครับโบะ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 ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังยืนได้อยู่นะครับมีแค่หลินหลินตัวเดียวนะครับของเราที่ไม่มีของนะครับแล้วก็โดนสะท้อนกลับไปเนี่ยร่วงไป2ตัวแล้วก็แทงท็อปปลาส่วนกันไปที่2ตัวล่างนะครับ23ล้านหมัดไอ้จ่อยต่อยไปที่กระบองหมัดไอ้จ่อยก็ต่อยไปที่กระบองต่อนะครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นนะครับปั่นไปที่หลินหลินนะครับแต่ตัวที่เหลือแทบเลือดไม่ลดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟินิกแมนหรือแฟดประกายแสงนะครับแฟดประกายแสงตอนนี้12หลอดแล้วนะครับ แล้วก็หลินหลินต่อยเข้าไปครับที่กระบองเหล็กครับหมัดไอ้จ่อยก็ต่อยที่กระบองต่อนะครับแล้วก็ต่อยที่กระบองต่อนะครับฟึบแล้วกระบองล่วงนะครับกระบองล่วงไม่ได้ปั่นนะครับรอบนี้เข้าสู่ turn 2ครับกระบองมาปั่นต่อที่หลินหลินนะมีหลินหลินตายนะครับแต่ไฟประกายแสงของเรานะครับเลือด20หลอดนะครับเด้งดีจัดนะครับโอ้โหผมเห็นเลือด20หลอดเลยเมื่อกี้นะของไฟประกายแสงนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนคือแบบ พอมีคอเลเวล10แบบคือยื้อได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าหลินหลินเราที่มันตายบ่อยคือว่ามันไม่มีของนะผมไม่ได้ใส่ของผมใส่มาเพื่อเอา passive อย่างเดียวนะครับถ้าใส่ของให้มันก็อาจจะยื้อได้นะครับสำหรับสายฟรีก็อาจจะเอาหลินหลินนะครับมาเล่นแทนได้นะครับทำให้เลือดขาวมันเพิ่มเยอะขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye ครับผม